สวัสดีครับพี่น้องพ่อกับผมป๋าเขิงเซิงแซบ อีกครับมื้อนี้ผมจะพามา นำเบิงตามเบิงหมูหน่อย ที่ผมทายว่าเมื่อวานมันส่งสิออกลูกว่ามันออกลูกบ่ นี่ครับ โอ้ยออกแล้วครับ นี่ละมองมันเคลียร์เมื่อวาน ถ้าถ้าได้เบิ่งคลิปเอ่อ ก่อนหน้านี้คลิปหนึ่งครับที่ผม อ่าให้ เบิ่งว่าหมูมันสิออกลูกมันสิเป็นจังซั่นจังซี่นี่มันออกแล้วครับ นี่เรียนเต็มอยู่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เบิ่งไกลๆได้บ่บุเดี๋ยวผมสิลอง ลง ต่ำๆไปเบิ่งมัน หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวครับ หมูแม่นี่บ่ใหญ่แต่ว่าลูกดกครับ ออกลูกมาเจ็ดตัวออกเมื่อคืนนี่แหละครับนี่ลูกมันเรียนเต็มอยู่นี่ นี่น้อยนี่เนี่ยพี่ตาฮักครับ หมูป่า ไอ้ตัวเมื่อวาน ตัวเมื่อก่อนที่ผมทายไปอีกรอบหนึ่งอีกแม่หนึ่งนั่นออกสี่ตัว ตัวนี้นับได้เจ็ดตัวครับ คันได้เบิ่งคลิปก่อนหน้านี้คลิปหรือสองคลิปนี่สิเห็น ถ้าผู้ใดยังบ่เบิ่งกลับไปเบิ่งก็ได้เด้อครับ นี่ผมมาอัปเดตให้เบิ่งว่า ไอ้เมื่อวานที่ มัน ขาบงาใหม่งาไหลเฮ็ด หมองนอนเพื่อสิออกลูกมันออกอีหลีบ่ เบิ่งอาการก็ฮู้ครับ ผมก็เลยถ่ายให้เบิ่งเมื่อวานว่าอาการมันเป็นจังได พอมามื้อนี้ ตื่นมายามเช้ามันออกเรียบร้อยหมดแล้วครับนี่ ออก อันนี้คือตอนเช้าของ วันที่สี่ครับ ตอนเมื่อวานนั้น บางหนึ่งมันลุกให้เห็นอยู่เนาะมันนอนบังไว้ มันหวงครับหมูป่าส่วนมากสิหวง อันนี้คือพอพันธุ์มันครับนอนเอเลียดอยู่นี่ ตัวบักไง ไปเบิ่งโตกอ่าออกก่อนหน้านั้นอีก แม่หนึ่งครับ แม่นี่ได้ลูกสี่โต นะครับลูกมันอยู่มุมๆหนึ่งสองสามสี่ครบครับ ตัวใหญ่เติบแล้วออกได้ประมาณออกแต่วันที่หนึ่งครับมื้อนี้วันที่สี่ออกได้สี่มื้อ แม่นี่ แม่นี่ลูกบ่ดกครับแม่นี่สี่โต นั่นนอนสบายอากาศเย็นสบาย อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับมันกินนมไหลไอ้ได้หลายอยู่มั่งกินนมหลายเพราะว่าแม่นี่แม่ใหญ่ เหลือแต่แม่นั่นแหละครับ ออกลูกมือเช้า มื้อคืนนี่แหละบ่แม่นมื้อเช้าดอก อันนี้คือตอนเช้าครับ เห็นแบบๆไปซ่อมมึงลูกมัน จอบกระชั้นชิด คุณครับ เออาร์ยัดเยียดอยู่คุณ นับนับแล้วได้เจ็ดโตครับ ตัวผู้ตัวแม่นั่นบ่ทันหูครับมันใหญ่กว่านี้ก่อนเขาใกล้บ่ได้ดอกแต่ซ้ำนี่มันก็หวง เป็นตาหักครับลูกมันดูดออกมาแล้วเอาออกมาเบิ่งอีหลาออกมาเออไล่ออกมา เล่นออกมาเบิ่ง ออกใหม่ๆครับหมูหน่อยมันกำลังขาบ่ทันแข็งแรง แต่มันก็ย่างได้ ย่างได้พอซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่ ดูครับ เป็นคอกแบบธรรมชาติแม่มันยังหวงอยู่ครับ มันก็เลย ผมเห็นมันอยู่กับพื้นดินครับ เป็นหลุมลงมาคอก หมูมันก็เลยอยู่กับดินครับ ไม่ได้ขี่หมูแล้วครับผมว่าท่านได้โกยออกหน้าฝนนี่ผมว่าผมสิโกยออกให้หมูมันออกลูกแล้ว เสียวดินออกเอาขี้ฝุ่นออกขึ้นมาเป็นกระสอบกระสอบผมเอาขึ้นไว้แล้วครับสี่ห้าสอบ นี่เต็มสอบเอเลี่ย มีแต่ปุ่นมีแต่ปุ๋ย ขี้หมูอ้อยต้อยครับผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาเลยครับผม ขายให้บ่แพงดอก เอารถมาขนเอารถครับ สิได้อยู่ประมาณ หลายสอบอยู่ครับเป็น ห้าสิบหกสิบสอบพุ่นละ แม่นเพิ่นเลยครับที่มีแต่ขี้หมู คอกนี่ครับอีกคอกหนึงกัน ใครอยากได้ก็ ติดต่อเข้ามาเด้อครับเด้อ ขี้หมูปุ๋ยไปใส่ให้ใส่หน้าได้ เป็นฝุ่นหมักครับเพราะว่า มีเศษใบไม้ใบไหลพวกใบกล้วยใบหยังผมกะ โยนลงให้หมูกินแน่นี่จังสิ หยวกกล้วย พอผมเฮ็ดผมก็ตักออกตักออกหมูมันก็เหยียบทั้งขี้ใส่ทั้งเหี่ยวใส่มันก็กลายเป็นปุ๋ยคอกครับ ตั้งแต่สองปีที่แล้วผมเนี่ยผมบ่ทันได้โกยขึ้นดิ โกยขึ้นนี่สิได้หลายอยู่ นี่ครับ แม่นหมดเลยนี่ พุ่นฮอดแม่พุ่น นี่ห้อยมันเคลียร์ผมเคลียร์ขึ้นในสี่ห้าสอบหมู่บ้าน เพราะว่าอัน บ่ทันมีเวลาเฮ็ด ว่าสิเอาขึ้นหมดอยู่ครับ เอา เบิ่งอีลานี่ ใส่ละลูกมึง <laughs> โอเคเนาะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆว่าอ่าหมู เจ็ดแม่ละเจ็ดโตกับแม่สี่โตมันสิ เลี้ยงลูกได้ ใหญ่แห้งปานใด ถ้าบ่มีเหตุการณ์อีหยังครับมันอยู่ครบทุกตัวก็โอเคแล้วครับ ใครอยากได้หมู หน่อยเป็นหมูป่าพันธุ์แท้ก็อีกจัก สามเดือนเด้อครับเด้อจังค่อยมาคุย ทักเขามาก็ได้ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับขอบคุณที่ติดตามจนจบผู้ใดติดตามจบก็ขอให้ร่ำให้รวย ถูกหวยรวยเบอร์เด้อครับเด้อสุขุสุขคนเด้อครับคลิปนี้พ่อทำนี่สักก่อนเนาะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ